แม่บอกกลิ่นเหมือนแขก มันแขกยังไงวะเนี่ย สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาเปรียบเทียบน้ำหอมนะครับที่เขาอยู่ในเครือเดียวกันนะครับ แต่ว่าอยู่คนละบริษัทนะครับ จากแบรนด์ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Mancera นะครับ แล้วก็แบรนด์อย่าง Montale นั่นเองครับ ซึ่งสองกลิ่นน้ำหอมที่ผมจะมาเปรียบเทียบด้วยกันในวันนี้เนี่ย หลายๆคนนะครับในที่เป็นต่างชาติเองก็ตาม หรือว่าคนไทยเองก็ตามเนี่ยเขาก็บอกว่าสองกลิ่นนี้มันมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับ ซึ่งผมได้ลองมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันมีความคล้ายกันอยู่พอสมควรเลยแหละนะครับ นั่นก็คือ Mancera Roses Vanille นะครับ แล้วก็ตัว Montale Intense Cafe นะครับ ซึ่งก็ทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็เป็น Eau de Parfum เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของเดียวกันครับ เพียงเขาอยู่เพียงแต่ว่าเขามีแบรนด์แยกออกมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงตัว Roses Vanille ก่อนนะครับ เพราะว่ากลิ่นนี้เนี่ยเขาออกมาในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ Classify นะครับว่าเป็น Amber Vanilla Fragrance for Women and Men เนาะก็คือเป็น Unisex นั่นเองนะครับ Top Note ถ้าจะมี Lemon นะครับ จะมี Water Note นะครับ Middle Note เนี่ยจะมี Rose แล้วก็ Sugar นะครับ Base Note จะมี Vanilla Sugar White Musk แล้วก็ Cedar นะครับ เดี๋ยวจะฉีดไปที่แขนฝั่งซ้ายของผมนะครับ คือกลิ่นเปิดของเขาเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่ามันมีความเป็น rose นะครับ หรือว่ากุหลาบนะแล้วก็จะมีความเป็น sugar แล้วก็มันจะมีความสดใส มีความ citrus ของเลมอนอยู่ แล้วก็จะรู้สึกถึงความเป็น watery นี่ ก็คือแบบมี water มี water note นั่นแหละนะครับ อืม มี rose นะครับ มีวานิลาบางๆเนาะในช่วงแรกนะครับ แล้วก็มี sugar ให้ความหวานที่แบบไม่ได้หวานมากอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มีกลิ่นเลมอนซึ่งให้ความเป็น citrus ให้ความสดชื่นครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีน้ำน้ำเหมือนแบบเอา rose ไปลอยน้ำมีความเป็นแบบน้ำมะนาวน้ำเลมอนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในช่วงแรกเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ อืม ประมาณนั้น แล้วก็มันจะความเป็นเลมอนอย่างเงี้ย ผมว่ามันประมาณครึ่งชั่วโมงหรือถึงชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ย กลิ่นของเลมอน กลิ่นที่มันมีความสดชื่น มีความสดใสอย่างเงี้ย ก็ยังคงอยู่นะครับ มันไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ ก็คือกลิ่นช่วงแรกผมรู้สึกว่ามันมีความนวลๆ มีความแบบ blend กันได้ค่อนข้างจะดีตั้งแต่แรกเลย แล้วก็ไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์หรือว่าไม่ได้กลิ่นแบบรู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แบบไม่ไม่มีแบบนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราข้ามมาดูที่ตัวของ Montale Intense Cafe กันเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะพูดถึงในเรื่องของ Top Note เนาะ Top Note นะครับจะมี Floral Note นะครับ Middle Note เนี่ยจะมี Rose แล้วก็ Coffee นะครับหรือว่ากาแฟเนาะแล้วก็ Base Note เนี่ยจะมี Vanilla White Musk แล้วก็ Amber นะครับกลิ่นนี้เนี่ยเขาออกมาในปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็น Amber Vanilla Fragrance for Women and Men เหมือนกับตัว Roses Vanille เลยนะครับ Top Note ที่เปิดมาเนี่ยก็ไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์เช่นกันครับ แล้วก็เป็นกลิ่น เป็นกลิ่น rose ที่นำมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว top note ของ Intense Cafe เนี่ยเขาจะไม่มีกลิ่นเลมอนเนาะซึ่งกลิ่นของ citrus กลิ่นของความสดใสกลิ่นของความสดใส ความสดชื่นอะไรเงี้ย กลิ่นอย่าง Intense Cafe จะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอไปแป๊บเดียวเองเนี่ยก็จะมี rose ขึ้นมาแล้วครับ จะมี rose จะมี coffee ยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ coffee เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะไปได้กลิ่นมากๆในช่วง สามสิบ นาที หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงผ่านไปแล้วเนี่ย กลิ่นเนี่ยมันจะเริ่ม complex ขึ้น มันจะเริ่ม deep มากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็จะให้ความอบอุ่นที่มากขึ้นนะครับ ถามว่า top note เนี่ยเหมือนกันไหม ผมว่าเหมือนเหมือนกันตั้งเหมือนเหมือนกันตั้งแต่ top note เลยนะครับ คือกลิ่นอย่าง Intense Cafe เนี่ยมันมีโน้ตที่รู้สึกว่ามันมีความ deep มากกว่าเดิมนะครับ ก็คืออย่างโน้ตของ Coffee เนี่ยแล้วก็โน้ตอย่าง Amber อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันทำให้กลิ่นอย่าง Intense Coffee กลิ่นอย่าง Intense Cafe เนี่ยมันมีความ deep มันมีความ rich มันมีความ full body ที่มากกว่าตัว Roses Vanille นะครับ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยยิ่งผ่านไปเรื่อยๆ ประมาณ สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง หรือไปเรื่อยๆเนี่ยกลิ่นก็จะมีความคล้ายกันมากขึ้นแบบมากๆนะครับ ถ้าช่วงเปิดเนี่ยคล้ายผมให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าพอผ่านไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกลิ่นสองกลิ่นเนี่ยมันจะเริ่มแบบ ถ้าตอนแรกมันอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม ผ่านไปเรื่อยๆครับมันก็จะแบบเข้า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 หากันอะไรเงี้ยเออจนแบบครบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยคือช่วงหลังอะยิ่งดมยิ่งเหมือนเลยครับก็คือแบบเทียบกันไม่ได้เลยว่ากลิ่นไหนคือ Roses กลิ่นไหนคือ Roses Vanille นะครับแล้วก็กลิ่นไหนคือ Intense Cafe นะครับคือช่วงหลังเนี้ยยิ่งเหมือนมากๆนะครับสองกลิ่นนี้เนาะแต่ว่าช่วงเปิดเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ากลิ่นอย่าง Roses Vanille เนี่ยให้ความสดใสให้ความเป็น citrus แล้วก็กลิ่นไม่ได้ซับซ้อนเท่าตัว Intense Cafe นะครับ แล้วก็ความที่รู้สึกว่าให้ความ warm and spicy อย่างเงี้ย Intense Cafe จะมีมากกว่า เพราะว่าเขามีโน้ตอย่างกาแฟเนาะมีโน้ตอย่าง Amber อย่างเงี้ยซึ่งผมก็จะรู้สึกว่าตัว Intense Cafe อย่างเงี้ยมันให้ความอารมณ์แบบว่า warm spicy ให้ความอบอุ่น ให้ความโรแมนติกที่มากกว่า แต่ว่าในเรื่องของ Roses Vanille เนี่ยก็จะให้ความสดใสอะไรทำนองนี้นะครับโอเคทำมาว่าในเรื่องของวาระโอกาสกันบ้างเนาะ Roses Vanille จากบ้าน Mancera เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะแบบทั้งกลางวันก็ได้ทั้งกลางคืนก็ได้อะไรเงี้ยผมยังรู้สึกว่ามันแบบอากาศร้อนๆยังได้เลย อากาศร้อนๆช่วงกลางวันอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่แบบไม่ได้ฉีดไปออกแดดนะ แต่ว่าแบบฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานอะไรเงี้ยผมว่า Roses Roses Vanille ก็โอเคมากๆเหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วง Summer Night หรือว่าช่วงที่อากาศเย็นๆเนี่ยก็เหมาะเหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างค่อนข้างที่จะ versatility ก็อยู่ที่คุณเลือกจะฉีดไปวาระโอกาสไหนเนาะส่วน Intense Cafe เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความ warm spicy มากขึ้น ถ้าเราใช้ในหน้าร้อนอย่างเช่นช่วงกลางวันอย่างเงี้ย มันน่าจะแบบเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของฉีดไปทำงานฉีดไปเรียนอย่างเงี้ยก็โอเคเหมือนกันแต่ว่าอาจจะแบบไม่ต้องฉีดเยอะเท่าตัว Roses Vanille นะครับ แล้วก็ผมว่ามันเหมาะมากๆในช่วงอากาศเย็นๆ อากาศหนาวๆในบ้านเราอย่างเงี้ยช่วงแบบท้ายปีช่วงสิ้นปีอย่างเงี้ยกลิ่นเนี้ยคือเหมาะมากๆครับ ยิ่งเป็นช่วงแบบกลางคืนที่เป็นแบบอารมณ์แบบ date night อย่างเงี้ยหรือว่าเราอยู่กับแฟนสองคนอะไรเงี้ยกลิ่นนี้ก็คือยิ่งเหมาะเข้าไปใหญ่เลยนะครับ มันจะให้ความอบอุ่น ให้ความ rich ให้ความ warm แล้วก็มีความเป็น full body แล้วก็ ใครที่ได้กลิ่นนี้เนี่ยผมก็จะรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบให้ความอบอุ่นให้ความโรแมนติกมากๆนะครับสำหรับตัว Intense Cafe นะครับ โอเคมาพูดถึงเรื่อง performance กันบ้างเนาะ performance ของ Roses Vanille เนี่ยผมว่ามันก็ถ้าเรื่องติดทนนานเนี่ยผมว่ามันสูสีกันมากก็คือแบบมันน่าจะติดทนนานพอๆกันเลยก็คือแบบมีข้ามวันได้เลยนะครับสำหรับสองกลิ่นนี้นะเพียงแต่ว่าก็อยู่ที่คนชอบกลิ่นเนาะเพราะว่า ดี เอ็น เอ ของกลิ่นอย่างตัว Roses Vanille เนี่ยเขาก็แบบไม่ได้ deep ไม่ได้ลึกเท่าตัวกลิ่นอย่าง Intense Cafe เนาะส่วน Intense Cafe เนี่ยก็จะเป็นกลิ่น base ที่มีความ warm มีความลึก มีความ rich มีความ full body มากกว่า เพราะฉะนั้นก็อาจจะติดทนนานมากกว่านิดหน่อยครับแต่ว่าแต่ว่าในเรื่องของ projection หรือว่าตัว sillage เนี่ยผมคิดว่ามันเท่าๆกันครับมันก็ไม่ได้เป็นแบบ เพราะว่า performance มันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆนะครับสำหรับสองกลิ่นนี้นะครับ โอเคครับมาสรุปกันแล้วกันเนาะว่าสองกลิ่นนี้เนี่ยผมจะเลือกกลิ่นไหนเนาะก็คือว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นสองกลิ่นที่เป็น ดี เอ็น เอ กลิ่นที่ผมชอบ แต่รู้สึกว่ามันแบบไม่ได้จำเป็นที่ต้องซื้อ หรือว่าแบบไม่ได้จำเป็นที่อยากจะแบบอยากจะต้องตามหาอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ากลิ่นเนี่ย ผมเป็นคนชอบโน้ตกาแฟเนาะแต่ว่ากลิ่นอย่าง Intense Cafe กับตัว Roses Vanille เนี่ยกาแฟมันไม่ได้ชัดขนาดนั้น แล้วก็กาแฟที่ผมชอบเนี่ยอย่างเช่นตัว Alexandria Fragrance Dark Night อย่างเงี้ยผมชอบกลิ่นแนวนั้นมากๆครับก็คือจะมีแบบ sugar cane จะมี coffee จะมี dark chocolate จะมีรัมอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็ blend กันได้ทำให้ผมรู้สึกว่าผมชอบแนวกาแฟที่มันมีความ dark มีความเข้มๆหน่อยมากกว่าอย่างเงี้ยสองกลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะออกไปทางผู้หญิงมากกว่าด้วยซ้ำนะครับก็ผู้หญิงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ผู้ชายประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าคุณชอบคุณก็สามารถใช้ได้เลยนะครับก็สรุปแล้วกันว่าผมชอบสองกลิ่นนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ได้มีสองไม่ได้เป็นสองกลิ่นที่แตกต่างกันมากขนาดนั้นแล้วก็ performance อะไรเงี้ยก็พอๆกันเลยนะครับอยู่ที่ว่าคุณชอบกลิ่นแบบไหนเนาะ แล้วก็ในเรื่องราคาของเขาเนี่ยราคาของเขาเนี่ยถือว่าสูสีกันมากๆเหมือนกันครับก็ราคาของ Mancera แล้วก็ราคาของ Montale อย่างเงี้ยถ้าคุณหาได้มันก็ตกอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ไม่เกิน สี่พัน ครับถ้าหาจากข้างนอกเนาะแต่ถ้าหาจาก counter brand อย่างเงี้ยเขาก็มี counter brand อยู่ที่ภูเก็ตเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ไปที่ภูเก็ตได้นะครับแต่ว่าถ้าซื้อข้างนอกอย่างเงี้ยถ้า pre-order มาหรือว่าซื้อจาก คนที่นำเข้ามาข้างนอกอะไรเงี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณสองถึง สามพัน ครับก็เป็นราคาที่ใกล้เคียงกันแล้วก็เป็นราคาที่ผมว่ามันไม่ได้แพงมากแล้วก็มี tester ด้วยนะครับก็เป็นอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากได้ราคาถูกลงมาไม่ได้ซีเรียสเรื่องกล่องของเขามากเพราะฉะนั้นก็ไป tester ก็ได้นะครับโอเคนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้กันครับสำหรับวิดีโอน้องน้ำหอมเปรียบเทียบนะครับระหว่างตัว Mancera Roses Vanille นะครับแล้วก็ตัว Montale Intense Cafe นะครับก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับว่าคุณนะครับเลือกกลิ่นไหนนะครับระหว่างตัว Mancera กับตัว Montale เนาะแล้วก็อยากให้ผมรีวิวหรือว่าอยากให้ผมเปรียบเทียบน้ำหอมสองกลิ่นหรือว่าหลายๆกลิ่นก็ได้นะครับของกลิ่นไหนของบ้านไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ